นั่นแหละดอนไปเทศกับไอ้บอดเลยเออ
ใช่ล็อกแบบว่างไงว่าง
เขาตั้งคณะใหม่
คณะอะไร
หาเงิน
หาเงินหาเงินซ่อมหม้อน้ำอยู่
หาเงินซ่อมมาน้ำอ๋อ
หาเงินซ่อมรถ น่าสงสาร
รถหลวงพี่นี่แต่ละคันเอาดีไม่ได้สักคันเลย
ก็ได้เนี่ยดีแม็กนี่ไง
ติดเครื่องมาปูพังพังปูพังพัง
เอาดีเนี่ย ก็เนี่ยเอาดีแม็กมาแล้วเนี่ยดีเอาดีเนี่ย
อ๋อเนี่ยคันดีๆก็มาขี่มั่งไม่ใช่เอาคันไม่ดีมาขี่
มันไม่ดีไง
ผมว่านี่ตะบอกคงจะแกล้งชนหมาแน่พระครู พอแกล้งชนหมามีข้ออ้างเบี้ยวงานผมที่กาฬสินธุ์เนี่ย
อืม
กับเด็กมัน
หลวงพี่เนี่ยนิสัยไม่ดีเนี่ย
เด็กมันขับนะ หมาวิ่งมามันขึ้นไม่เห็นมันขึ้นมาปุ๊บมาเลย
เป็นไงพระครู
ตุยนุยสองหรือเปล่าก็ไม่รู้
สงสัยจะเหมือนกันเนี่ย
ทำไมอีกแล้วโอ้แค่เถอะ
ไปเทศยะลาปัตตานีไม่ไปก็เขาอะ
ใช่
ปล่อยให้ผมไปกับจรัญชันนะเกือบตายกลับมานะผมอะ
อืม
อ๋อ
จริงๆน่าจะตายกลับมานะผมจะได้ทำรูปหล่อรูปหล่อเจ้าวาดซะเลย
นั่นน่ะสิ
อ้าว เวรเลย
อืม
ก็ไล่ตั้งแต่กันที่หนึ่งเลยไหม
ครับเอาเลยเนาะ
เดี๋ยวมันจะจะดึกเอาติ
ใช่ใช่เอาแค่สองชั่วโมงพอ
ก็ว่าไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบเพราะว่าพี่อ้อเขาก็ไปทำบุญวัดเราบ่อยโยมที่สันตะโก
เออใช่โยมตะโกนี่ก็ไป
วัดห้วยตะโกก็ไปทำบุญ
ครับ
ก็เหมือนวัดพี่วัดน้องมันต้องช่วยกัน
เออ
ครับครับ
เราจะไม่เทศเหมือนวัดอื่น
ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้
ๆวัดอื่นๆสองชั่วโมงเป็นเกณฑ์แต่ที่นี่อาตมาจะเทศประมาณห้าชั่วโมงโยมอย่าลุกไปไหน
เออ
เอาแล้วว่า
ใช่
ถ้าใครลุกไปก่อนวันนี้อาตมามีเหรียญมาแจกวัตถุมงคลอย่างดีถ้าใครลุกก่อนอด
อ๋อ
มีเหรียญมาแจกด้วย
ผมไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่จะมีแต่ต่ออย่างเดียว
โอ้ ถึงว่าที่มีกล่องใส่มาด้วยนะ
โยมอยากได้
ฮะ
เหรียญหลวงพ่ออะไรนะ
ผมเตรียมมาเต็มย่ามไปนี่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 
อ่ะ
นี่นี่
หลวงพ่อทวดหรือไง
หลวงพ่ออะไร
ไม่ใช่
หลวงพ่อคล้าย
ไม่ใช่
พ่อแพร
ไม่ใช่
พ่อพา
ไม่ใช่
หลวงพ่อแช่มพ่อแดงพ่อชัย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่เหล็กไหลของแม่ให้มา
ไม่ใช่
หลวงบ้านหลวงพ่อโสธรกรมหลวงโสธร
โยมฟังเทศจบเตรียมเข้าแถวอาตมาเตรียมเหรียญหลวงปู่คำขี่ขี่เครื่องบินเจ็ตหลวงปู่คำ
ฮะ อ๋อหลวงพ่อคำคนขี่เครื่องบินเจ็ต
เดี๋ยวแจก เออเอาไปใช้คนละเหรียญโยม
ฝังเกศาด้วยเปล่า
เอาไปใช้
นี่เอาไป ก็จะร่ำรวย
เป็นไงพระครูว่าต่อ
ครับเอาว่าต่อทำไมล่ะ
อืม
ก็ จับสำเนาเข้าในกันที่หนึ่งเลยไหมทศพร
ว่าไป
ครับครับดีเหมือนกัน
กล่าวถึงพระนางผุสดีจะจุติจากฟากฟ้าสุราลัยเข้าสู่แดนดินเมืองกษัตริย์มัทราช
ครับ
เทวดาหมดบุญเรียกว่าจุติก็รับพรสิบประการมา
อ๋อ
พรสิบประการนับโดยรวมมีอะไรมั่งล่ะอาจารย์ธีรเดช
ก่อนจะขึ้นรถต้องปรึกษากันก่อน จู่ๆจะมาถาม ก็ไปนั่งด้วยกันเนี่ยพ่อครูจะจู่ๆจะมาถามให้ผมอายญาติอายโยมพ่อครูนี่
ไม่ใช่
จะถามอะไรก็ปรึกษากันก่อน
โดยรวมเลยไม่ต้องเอาทีละข้อ
ฮะ
เอาโดยรวมเลย จะได้ประหยัดเวลา
โดยรวมเลยนะ
โดยรวมเลย
พระผุสดีรับพรสิบประการขอให้ลูกสวยรวยทรัพย์นักวิชาปัญญาดีมีมารยาทชาติผู้ดีมีศีลธรรมประจำใจ
อ๋อ รับพรสิบประการแล้ว
เป็นไง
ก็จุติลงมาสู่ครรภ์ของพระนางมัทราชนคร
อ๋อ
อายุได้สิบหกปีตามสังคมนิยมสมัยนั้นก็อภิเษกสมรสกับกษัตริย์หนุ่มเชตุดรนครหลวง
ชื่อ
สนชัย
เป็นยังไงต่อ
หลังจากนั้นอยู่ต่อมาไม่ช้านานพระนางก็ตั้งครรภ์
อืม
ให้ประสูติการพระราชบุตรคนแรก
ชื่อ
เวสสันดร
คลอดที่ไหนโรงพยาบาลอะไรตกฟากเมื่อไหร่ใครเป็นแพทย์ทำคลอด
เออ
บอกให้ละเอียดถ้าบอกไม่ละเอียดลงธรรมาสน์กลับวัดไปไปกินหมากต่อ
ก็ สมัยนั้นไม่มีลำโรงพยาบาลมามีเมื่อรัชกาลที่ห้านี่เอง
อ๋อ
เกิดที่กลางตลาด
ชื่อ
ถนนราชวิถีเวสวิถี
ราชวิถีก็ไปก่อม็อบกันจะพูดไปเรื่อย หาคุกหาตารางเทศอยู่ในวัด
เกิดที่เวสวิถี
ตอบที่ชื่อว่าเวชวิถี
นั้น
อ
เมื่ออืยู่ต่อมาเจริญวัยได้สิบหกปีก็อภิเษกสมรส
ม อ๋อ
กับมัทรี
งั้นน่ะ
นั่นแหละมีพระราชโอรสคนแรก
เป็นไง
ชื่อว่าชาลี
อ๋อ
คนที่สองมีนามว่ากันหาเป็นผู้หญิง
เกิดแล้ว
เกิดแล้ว
ครบหรือยัง
บัดนี้ครบหกกษัตริย์แล้ว
ตัวละครเอกครบแล้ว
ครับ
อืมแล้วก็ได้แล้ว
สาธุมาจากสุพรรณเลยมั้งล่ะ
ได้แล้ว
โอ้ยอายุมันกว่ายืนนี่ไกลมาจากด่านช้างนู่นนะ
มาจากสุพรรณบุรียังอุตส่าห์มา
มาตั้งไกล
สุพรรณบุรี
เลยนะเนี่ย
โอ
แม่น้ำใจ
้
โยมห้วยตะโกเราอย่าไปอายเขาที่โอ้ย
นั่น ศรัทธามาตั้งไกลเนาะ
นั่งมองพระกันอยู่ได้อะอะเรื่องโยมที่มาบอกฉันฟังทำไมอะโยมอยากซื้อผิดฉันเองอะแม่ว่าเรื่องหวยวันที่สีสำโรงกันนะแม่มาถามผมผมก็บอกไปที่
ทำไม
จานหวยออกอะไรจานฝันว่ายังไงที่หวยออกงวดหนึ่งสองสามนะ
เออ
อืมเขาก็มาถามผมผมก็เลยบอกว่าโยมเมื่อคืนฉันฝันเห็นไอ้เนี่ยกบโดดลงน้ำโยมก็ไปตีเอาก็แล้วกันว่ามันเป็นเลขอะไร
เออ
โยมเคยเล่นหวยไหมถามจริงเคยอย่างก็กบโยมตีเป็นเลขอะไรเก้าถนัดเลยที่แกเนี่ยตีหวยเนี่ย น้ำโยมตีเป็นอะไร หนึ่งใช่ไหม โยมไม่ซื้อเลยเก้าหนึ่ง
เออ
ปรากฏว่าหวยแตกหมดไปเลยพัน
อ้าวหวยออกอะไร
โทรศัพท์ด่าผมไม่มีแล้วเป็นพระเป็นเจ้ามาขี้ปดญาติโยมแหมดูที่เนี่ยแทนที่จะบอกให้โยมถูกบ้างไม่มีอะ
อืม เออ
บอกให้โยมถูกหวยกินไปได้ บอกโยมซื้ออะไรเล่ากบโดดลงน้ำก็อาจารย์บอกกบโดดลงน้ำโยมก็ตีเก้าหนึ่งกันดิ
อืม
ทีนี้มันไม่ถูกอะ
ไปออกอะไร
โยมฉันบอกโยมไปเนี่ยสามตัวตรงๆโยมตีไม่ถูกเองเนี่ยโยมมาด่าฉันไม่ถูกหรอกโยมตีผิด
อ่า อ้าว
โยมไปตีได้ยังไงละเก้าหนึ่งก่อนที่กบมันจะโดดลงน้ำกบต้องนับก่อนหนึ่งสองสามแล้วมันก็โดด
ทำเป็นเด็กกระโดดน้ำกันได้
มีกบที่ไหนก่อนจะโดดลงน้ำมันนับสี่ห้าหกบ้างล่ะ
เออ
อย่างก็ฝันเห็นโจรปล้นบ้านโยมจะตีโจรเป็นเลขอะไร
นักตีกันนะ
ฮะโอ้นักตีหวยแสดงเล่นหวยกันทั้งบ้านเลยเนี่ย ปล้นเป็นเลขอะไรโยม ปล้นน่ะปล้นน่ะ ต้นแปดนะเป็นไงล่ะ เจ็ดแปดโยมไปตีอย่างนี้ตีไม่ถูก
ทำยังไง
โยมต้องตีที่ตัวโจร
อ่า
เวลาโจรขึ้นไปเฮ้ยโจรห้าร้อยปล้นบ้านกูเร็ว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 
ไม่
มีที่ไหนก็เลยไอ้โจรสี่ร้อยเก้าสิบเก้ามันหรอก
ไม่มี
ห้าศูนย์ศูนย์สามตัวตรงๆโยม ลองดูงวดหน้า
โอ้ จะได้ไม่ต้องมาเหยียบห้วยตะโกอีกที่ถ้าไม่ถูก
ออก ออกไปแล้วห้าศูนย์ศูนย์อ่ะ
เอาต่อพระครู
เอ้าต่อมีไหม
อืม
หลังจากนั้นพระเวสสันดรเจริญวัยนั้นมีของวิเศษคู่บารมีหกประการ
หนึ่ง
ขุนวังแก้ว
สอง
ขุนคลังแก้ว
สาม
ม้าแก้ว
สาม
สี่ที่
สี่
ช้างแก้ว
ห้า
พระมเหสีแก้ว
หก
พระราชบุตร
อ๋อ เป็นไง
อันนี้ครบทั้งหกแก้วแล้ว
ครบแล้ว
จะกล่าวอีกเมืองหนึ่งเมืองกริงครัฐบุรี
เกิดความเดือดร้อนเกิดข้าวยากหมากแพง
ฝนแรงไม่ตกต้องตามฤดูกาลก็ให้โหรมาทำนายทายทัก
อืม
ว่าเมืองเราไม่มีแก้วสักแก้ว
ไม่มีสักเดียวเลย
ก็เลยต้องไปขอช้างเมืองศรีทีวีราช
เพราะว่าเห็นว่าถ้าได้ช้างปัจจัยนาเคนมาตกต้องยังกรุงกลิงครัฐบุรีบ้านเมืองจดมสมบูรณ์
อย่างนั้น
ก็อามาตย์แห่งกลิงครัฐบุรีก็เลยแต่งตั้งพราหมณ์ทั้งแปดนายให้ไปขอช้างปัจจนาเคนต่อองค์ภูมิพระเจ้าเวสสันดร
อ่า
พราหมณ์ทั้งแปดนายย่างก้าวมาถึงเมืองนครศรีพีพักนอนหนึ่งคืน
ครับ
รุ่งแจ้งแสงทองได้เวลาเป็นเวลาที่ พระเจ้าเวสสันดรเสด็จแจกทานแก่ผู้ยากไร้
อืม
เอาเทียบเนื้อหน่อยเนาะ
อ่าอ่าเอาสิ
พระสุง โย ก็โพ พุ่ง เนตวน จะรุ่ง นารังสีพระเวสสันดร พระภูมิ ตื่นจากแผ่นที่ แต่ปางทองเสวยน้ำทิพย์ สุคนธาได้ทรงภูษา งามเรื่องรอง แค่ลมทางน้ำอบทองเสด็จสู่ท้อง พระลงพรัน สะพังทองกันไปด้วยหมู่นะอมาตย์สังหักชาติและถวยหารทั้งสังเต เต ประสานเนและโถมคานทั้งทองปองเสด็จประทับบนดังพระเจ้า เจ้าพญาช้างเผือกขาวผ่อง และดับเพื่องงามเรื่องรองงามลำยองเหมือนเงิน อยู่
พญา จก ก็ล้นลามนั่งเล่น อยู่ตาม ถนนหลวง พระทรงศักดิ์ ประพัดโชดช่วงต้องหนักหน่วง ในทางการ ต้องโปรยปลายซึ่งแก้วแหวน ไม่ห่วงแหน ทุกสิ่งสรร ทั้งเงินทอง ปองให้ทานประจวบครั้งนั้น พรามแปดนายนี่เข้ากราบทูลมูลฉันดีสิบนิ้ว สุรีไม่กลมกราบถวาย
พระโพธิสัตว์จึงตรัสปาศัยท่านประสงค์สิ่งใดเนี่ยกันแล้วนาพ่อพา
ฝ่ายว่าพระ ทั้งแปดนายฟังนะ โยบาย ที่ตรัสถามมาจึงทูลตอบไปตามระบอบข้อความว่าข้าพระบาทเป็นพรามตั้งใจมาก็จากกลิงคบุรี ที่ยากจนมีแต่ผู้คน อนาถาน จะทำไร และไถนา ทั้งฝนฟ้า ไม่ตกเลยก็ข้าวกระเดื่ งออกเบื้องผู้ข้าพระบาทจึงมุ่งได้มาชมเชยอยากจะชมใบบุญ พระคุณเอ๋ยอยากจะเชยซึ่งพระบารมีขอให้พระองค์เอ๋ยเอ๋ย ขอให้พระองค์นี้ได้สำเร็จได้เป็นพระสร้อยสันเพชรนอดกินเนื้อสี ให้รุ่งหลวงหวงโลกี เสวยยังที่ นานอพุทธังได้โปรดคนจนที่ทุกคนละพา จะมาขอลาภ พระองค์บางจะมาทูลขอ พญาช้างเสวตยัง พระองค์ไป ได้โปรดเถิดพระเจ้าข้า แด่ชาวประชา อย่างไร
พระโพธิสัตว์จึงได้ตรัสปาศัย ว่าไม่เป็นไรดอกนาขอพานท่านประสงค์ที่ตรงข้าชาตัวอาจเนสมานเนไม่ห่วง ห่วงตัณหาลึกเรานึกเกรงขามนะเราอยากจะข้ามพระโพธิญาณ ขอให้เรานี้ได้สำเร็จนะเป็นพระสร้อยสันเพชร ยอดองค์อรหันต์เมื่อเราร่วงรับกระนองดับสังขาร ให้พ้นสงสารกองแก่งโลกี แล้วเสด็จนลงจากหลังกชาที่จูงงวงมา ได้ทันทีแล้วรอหลังเนซึ่งวารีให้ตกยังที่ เดือมือมา เราหันมาลูกที่ห่วง ก็ยอดแค่จาของงามคมคำและก็จงไปอยู่ เอ็นดูพามและก็ได้ทำซึ่งราวีว่าไปเถิดนะ ขอไอ เนไปเป็นปิ่นปกเกตกลิงคาบุรีไปยอดคุณพลเลย มงคลหัตถีข พ่อจงมีนายวัด พ่อพ่อจงมีนายวัดในชนะอย่าโศกกำทดเออเออ เยียอย่าโศกกำตดตอนที่พี่โปรดแอกปล่อยงานเนียมพ่อเยียน้อยงานเนียมพ่อเยียน้อยใจเลยนะ ต้องจากเสียแล้วให้หลายเวลา จะนานเว้นนา ให้ยอดเคนเจ้าจากลงทองไปทองลงอื่น ทุกค่ำคืนนะพี่เคยได้เห็นนะเคยโลกนางงามเคยทำงานเล่น อย่าให้มีเวร กับพี่ยา กายกรรม วัด วจีกรรมที่เคยทำ นะกับพี่มา อย่าให้มีเวรและเวลาในอนา คต ตกาล
พระเวสสันดรจึงให้ช้างไป น้องเป็นทานจึงได้เกิดการโกลาหลหนวุ่นวายทั้งเหล่าผู้คน ในชาวคน เมืองต่างก็แค้นเคืองพากันไปขับไล่ ชวนกันไปเฝ้ายังเจ้ากรุงสัญชัยนะคืนปล่อยเอาไว้ เดี๋ยวภัยจะมี
ทหารชีวิตภายในเจ็ดวัน คืนปล่อยไว้มา คืนปล่อยไว้นานบ้านเมืองเหล่านี้ก็จะ วอดวายทั่วในสีทีพอพระองค์นี้ประหารเร็วไว
ฝ่ายเจ้าเมืองนครสีพีกลัวว่าลูกนี้ จะตักไฟ จึงกล่าวขอโทษท่านโปรดนะอภัยจำเราจะให้ ไปจากวัง
บัญชา พระเวสสันดรลูกเอ๋ยจงแลนลอนอย่ากลับคืนน้ำความผิดร้ายแร แสลงเวียงวังลูกเอ๋ยอย่าชัง ในพระบิดา
พระผุดสดี แสนนาบุญจึงได้เข้ากราบทูลในยกโทษเถิดนาจะขับลูกไปใหญ่ให้ทรมา พิษภัยในป่า จะประเปื้อนไป
จงตั้งใจ จึงได้ตัดชีวบุตรสดีพี่จะทำชนายและที่เป็นและกษัตริย์เมื่อกลับออกไปกับคำแล้วกันไม่ได้หรอกนะน้องยา
สันดรทรงรู้ดีความผิดครั้งนี้ร้ายหนักหนาจึงบอกมัทรี ที่ต้องราเจ้าแก้วตา จงรักษาตัว
มัทรีบอกว่าตัวน้องต้องตายถ้าหาก ถ้าหากน้องร้ายตึงก็มองผัวลำบากเพียงไรขอติดตามตัวไปอยู่กับผัวเพียงลำพัง
ทั้งกันหาเชษฐาชาลี ต่อองค์นี้ มัตตีได้อ่านถึงจะยากรา